เรื่องราวที่แบงค์จะมาเล่าวันนี้นะครับเกี่ยวกับคดีซับซ้อนเคยดูว่าหมอตังเคยดูว่า
เฮ้ยบอกตังก่อนบอกตัง เอฟ ซี เอฟ ซีเล่าเรื่องเคสฆาตกรรม
เกี่ยว แล้วเขาจะได้เรื่องราวที่แบงค์จะมาเล่าวันนี้คือ ใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเกือบไม่เชื่อ
เป็นไง
เรื่องราวในวันนี้
มันเป็นช่วงที่กูไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ย
เติมโค้กอ่ะ
ตอนนั้นไปเหมือนไปต่างจังหวัดกันอะไรเงี้ยตอนนั้นไปอุทัยแล้วทีนี้ก็คือแบบบ้านกูมันจะมีสองหลังคือมันจะมีบ้านหลังเล็กก็คือเป็นบ้านปูนอะไรเงี้ยอีกหลังนึงคือจะเป็นบ้านไม้ไปเลยสูงๆมีสองชั้นอะไรเงี้ย
ไม่อ้วนเลย
ก็ไปพักกันประมาณ สามสี่ วันก็วันแรกไม่มีอะไรคือคืนที่สองอ่ะกูอ่ะที่แรกนอนบ้านเล็กใช่ไหมทีเนี้ยมันเต็มนอนกันแบบเหมือนพี่กูก็เมาพ่อกูก็เมาอะไรเงี้ยก็คือนอนอยู่ข้างล่างกันไม่ได้ไปนอนข้างบนซึ่งกูอ่ะไปนอนอยู่ข้างบนคนเดียวกูต้องไปนอนอีกหลังนึงอ่ะคนเดียว
เอาคนเดียวเลยเหรอ
มันเกี่ยวจริงเปล่า
เฮ้ยตอนนั้นไปกันนอนกับแม่ก็คือขึ้นไปนอนกันเขาเรียกว่าบนเรือนก็ขึ้นไปสักพักหนึ่ง
อันนี้คือหลังไหนหลังปูนหรือหลัง
อันนี้กูขึ้นมานอนมาหลังไม้ที่แรกกูนอนหลังปูนอ่าและวันที่สองอ่ะกูต้องมานอนบ้านหลังไม้ก็คือมันเหมือนเป็นบ้านไม้ไทยๆอ่ะเออกูกูก็ขึ้นไปกูก็นอนสักพักหนึ่งเหมือนกูตื่นกลางดึกน่าจะประมาณตีสองมั้งแล้วทีเนี้ยก็เหมือนว่ากูได้ยินเสียงอ่ะกึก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 
นึกออกนึกออก โอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็แบบกูก็แบบเสียงอะไรวะกูก็สะกิดแม่แม่ได้ยินเสียงอะไรไหมอะไรเงี้ยคือจริงๆเขาบอกห้ามทักใช่ปะล่ะเออสักพักหนึ่งแบบสลึมสลืออ่ะกูก็ลืมตาขึ้นมาปุ๊บภาพแรกที่กูเห็นอ่ะคืออยู่ปลายเตียง กูไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะแต่ที่รู้กูเห็นอยู่ปลายเตียงอ่ะมันมันมืดมากเว้ยแต่ว่ากูเห็นว่าเป็นเป็นหัวเลยอ่ะเป็นหัวแบบใหญ่ๆเลยอ่ะคือเขาไม่ได้อยู่นิ่งนะเว้ยคือเขาแบบหันไปอย่างเงี้ยหันไปดูเหมือนดูหันดูรอบๆอ่ะกูก็แบบกูไม่กูไม่สนแล้วกูเตะไปเปี้ยงทีนี้แม่กูก็บอกว่าอ้าวลูกจะไปเตะพัดลมทำไม จะไปเตะพัดลมทำไมล่ะลูกเออมันร้อนไอ้เหี้ยกูตกใจอ่ะไอ้เหี้ยมันสลืมสลืออ่ะกูก็ไม่รู้นะเสียงเหี้ยก็พัดลมมันดังกึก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 ไอ้เหี้ยกูก็น่าเสียงอะไรกูก็สลืมสลือตื่นมาไอ้เหี้ยเห็น
กูว่าแล้วแม่งหันด้วย เที่ยวลงแน่ๆไอ้เหี้ยผีไหนมันชอบหันอย่างงี้วะไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันมองรอบๆไอ้กูคือมันตกใจมากไงที่ตอนนั้นตีสองแล้วว่าเออเรื่องนี้น่ากลัวจริงครับ
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาลูกเอ้ย